จังหวัดอ่างทองค่ะ ส่วนที่นครราชสีมากองพลฐานราบที่สามโดยกองพันเสนารักษ์ที่สามพร้อมกับผู้นำชุมชนและอสมก็นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ลงไปประเมินสุขภาพพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีการตรวจประเมินสุขภาพแล้วก็จ่ายยาให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมกันนี้ได้ทำการตรวจประเมินสุขภาพและให้คำแนะนำกับผู้ป่วยติดเตียงให้กับนายพ่องเพชรสุขอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะเนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ทำให้นายพ่องเองมีอาการเจ็บป่วยได้ง่าย และแนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอขณะเดียวกันก็ได้จ่ายยาสามัญประจำบ้านให้กับชาวบ้านด้วยอาทิยาแก้แพ้ยาฆ่าเชื้อราชนิดทาผงน้ำตาลเกลือแร่ให้กับประชาชนพร้อมกับมอบให้กับผู้นำชุมชนไว้อีก หกสิบ ชุดสำหรับคอยแจกจ่ายคนในชุมชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะ